สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พา ขพอนะครับ มาบวชสามเณรนะครับ เป็นการบวชทดแทนบุญคุณ ตาทวดนะครับบรรชัยพรหมคุณนะครับ บวชที่วัดเจงอีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เดี๋ยวไปดูนายน้อยบวชกันครับ
พุตัมปี
ตัมปี
ตังภควันตัง
ตังวะตัง
สรณังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละเพยหัง
ละเปยหัง
พันเต
พันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินเย
ธัมมวินเย
ปัพพัชชัง
ปัปปะ
อะหังพันเต
อะหังพันเต
ปัพพัชชัง
ปัปปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
แป๊บหนึ่งพระอาจารย์
เหตวา
มานั่ง
ปัปพาเชทะ
นี่มามานั่ง
มังพันเต
มา
อนุกัมปัง
ครับครับครับ
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เมื่อกี้นี้เราได้กล่าวตนคือแสดงตน ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา ด้วยภาษาบาลี ก็คือกล่าวถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระคุณทั้งหลายของพระพุทธเจ้าจงประสิทธิแก่ข้าพเจ้าและทำ
พนมมือลูกพนมมือ
ขอบุญกุศลของพ่อแม่และปู่ย่าตายาย จงปกปักรักษาคุ้มครองแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอบวช เพื่อ บูชาพระคุณทั้งหลายของคุณปู่คุณตาของเรา ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลกับชีวิต ต่อจากนี้ไปตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน
ถ่ายลุงยุทธด้วย
อันเป็นภาษาบาลีคอยว่าตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นาขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เอาเสื้อออกลูกถอดเสื้อออก จอย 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 ไม่ใช่หรอ
หมดแล้วเนาะ
เก่งเหมือนกับคุณตา อืม คุณปู่ นี่แหละ ว่าตามอหังพันเต
อหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่านะโมสามครั้ง
นะโม นะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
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 อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง อามะ ว่าอามะ
อามะ
พันเต
ภันเต
การบวชเป็นสมณเณรได้สำเร็จเป็นสมณะ ในพระพุทธศาสนาแล้วแต่สมณะหรือสมณเณร ยังมีสิกขาต้องศึกษาและปฏิบัติสิบสิกขาบท ขอให้ว่าตามทีละบท ปานาติปาตา
ว่าตาม
ปานะ
ปาณาติปาตา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณี
เวรมณี
อพรหมจริยา
อะพรหมจริยา
เวรมณี
เวรมณี
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สุราเมรยะ
สุมาเรระยะ
มัชฌปมา
มัชฌะปะมา
ทัฏฐานา
คัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิกาละ
วิกาละ
โภชนา
โภชนา
เวรมณี
เวรมณี
นัจจะ
นัจจะ
คีตะ
หิตะ
วาทิตะ
วาทิตะ
วิสุกะ
วิสวกะ
ทัสนา
ทัสสนา
เวรมณี
เวรมณี
มาลาคันทะ
มาลาคัญชา
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันนะนะ
วิภูสนัฏฐา
วิภูสนถา
นาเวรมณี
นาเวรมณี
อุจจาสยนะ
พุทธาสรณะ
มหาสยนา
มหาสรยา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตะรูปะ
ชาตะโลปะ
ละชตะ
ราชตะ
ปฏิคหะ
ปฏิคหะ
นาเวรมณี
นาเวรมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ขาจสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
บัดนี้เราเป็นสมณเณรแล้ว เป็นสมณะเป็นนักพจน์นักบวช ก็ต้อง ระมัดระวังตัวเรา นั่งก็พยายามนั่งให้ดีๆยืนก็เหมือนกันเดินก็เหมือนกันทำอะไรก็เป็นไปด้วยความระมัดระวัง ตั้งอยู่ในสิกขาเพราะคนหลายๆคนเขาจะมองมาที่เราเป็นลูกเป็นหลานบวช อุทิศบุญกุศลให้คุณปู่คุณตาของเรา ดังนั้นเราต้องตั้งอกตั้งใจของเราอย่านั่งคอพับคอเงียง อย่าเล่นเล่นมือเล่นเท้าต้องระวังตัวเราหลายๆอย่างสงบกาย ระมัดระวังสงบวาจาคำพูด